ประมาณนี้ทุกคน ลูกก็หลวมไปนะ ไม่รู้จะขี่นานแค่ไหน เดี๋ยวค่อยไปทำสเต็ปใหม่แล้วกัน โอเคครับทุกคนวันนี้อยู่ผม ArmyRacing อีกแล้วนะครับก็ วันนี้ก็ซวยชิบหายนะทุกคนตำหมาครับนี่มาดูรอย ยังอยู่เลยนะครับ โคตรซวยนะครับ ดู ตั้งแต่นู่นนะครับ มันก็ หลบมาแหละทุกคน แต่ว่ามันไม่พ้นนะมันวิ่งใส่นะทุกคนก็หมาเนาะ ก็ ไม่ใช่คันนี้นะครับ อีกคันหนึ่งนะเอาไปแจ้งความอยู่นะคันนั้น ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะเรื่องนี้จะจบยังไงนะครับ ก็มาดูรอยนะครับ ประมาณสัก2 ช่วงรถได้มั้งนี่นะก็ได้ไม่ขี่ไม่แรงนะครับ ถ้าขี่แรงน่าจะถลายถึงนู่นเลยนะน่าประมาณ 40-50นี่แหละครับ ดูรอย รถก็ตามสภาพครับ น่าจะซ่อมหมด 4-5 พันนี่แหละ แต่ว่าไม่ใช่คันนี้นะครับ คันนี้ก็เอาออกมาขี่ดูเฉยๆนะครับ ดูรอยเลือด ก็125เราก็เปลี่ยนมาใหม่นะ เปลี่ยนปลอกแฮนด์ แล้วก็ลูกก็หลวมเป็นที่เรียบร้อยแล้วควันไหลแล้วให้พี่ลองเมื่อกี้เนี่ย ก็งั้นนะครับทุกคนก็หมาเนาะ หมาก็มีเจ้าของครับ ไม่รู้ว่าจบยังไงนะเรื่องนี้ ก็มีอาการฟันแตกแล้วก็เจ็บซี่โครงแล้วก็ ขาฝั่งขวามันเป็นแผลนะครับ น่าจะมาไม่แรงเดี๋ยวผม คำนวณให้ดู น่าจะขี่มาประมาณนี้หมาวิ่งออกมาจากตรงนั้นนะนั่นก็บ้านของหมาแหละ แล้วก็วิ่งออกมา ก็จะหักหลบ แต่ว่าหมาวิ่งใส่เนาะ รถก็จะล้มแล้วก็ถลายไป ปากน่าจะลงตรงนี้นะครับ เพราะว่าฟันแตกเลยนะทุกคน ก็ หมดหลายบาทครับ รักษาฟันนะ แต่ถ้าคันนี้ล้มนี่โอ้ผมบอกเลยว่าหลายหมื่นครับคันนี้ แต่ว่าคันนั้นมัน เล็กน้อยไง รอยตรงนี้ พวกนี้มันอะไรมันแพงนะครับ ค่ารักษาอะไรก็พรบจ่ายนะครับ แต่ว่ารถนี่ น่าจะเจ้าของมาแหละ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็ขับขี่ระมัดระวังกันด้วยนะ ดีนะที่ใส่หมวก ไม่ใส่หมวกนี่น่าจะไปหวันแล้วนะทุกคนนะ ก็เวฟ125ของเราก็ เหมือนเดิมครับเลี่ยมๆเหมือนเดิมเลยล้างเก็บอย่างดีนะครับ ไม่ได้มาขี่ ก็สเต็ป54วาล์วเดิมเหมือนเดิม ก็ ฝากทุกคนด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะเดินทางสู่30,000 sub จะถึงไหมปีนี้ไม่น่าถึงหรอกรถมาอีกแล้ว ก็ คลิปนี้น่าจะมีประมาณเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะ ลืมให้ฟังเสียงเลยว่ะ ฟิล์มตรงนี้ก็ไม่แกะครับเก็บไว้ของใหม่ครับ น้ำมันจะหมดไหมเนี่ยพี่ลองเมื่อกี้ก็น้ำมันเกือบหมดแล้วนะ โอ้โหเรียบร้อยกู ถึงบ้านไหมเนี่ย ขอดูน้ำมันแป๊บนึงทุกคนว่าจะปิดคลิป โดนซื้อไพ่อีกไหมเนาะกู อ๋อมีอยู่มีอยู่มีอยู่นึกว่าจะโดนซื้อไพ่แล้ว เกือบได้จูงกลับบ้านไอหมาพวกนี้แหละครับทุกคน ดูเอา นี่รอยเลือด เลือดแม่กูเอง เป็นแม่ผมนะครับที่ลดลง ผมนี่เลือดขึ้นหน้าเลยนะ ก็งั้นแหละครับพรบคุ้มครองหมาแต่ก็ คุ้มครองคนด้วยนะ เดี๋ยวรู้กันครับ คลิปนี้ก็เท่านี้แหละฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องผมด้วยรอบที่100แล้ว ดูรอยแล้วมันเจ็บจี๊ดเลยทุกคน โอเคเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ โอ้โหโทษทีทุกคนลืมให้ฟังเสียงท่อ น้ำมันมีอยู่นะ อุ้ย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  ประมาณนี้ทุกคน ลูกก็หลวมไปนะ ไม่รู้จะขี่นานแค่ไหนเดี๋ยวค่อยไปทำสเต็ปใหม่แล้วกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามช่องผมด้วยนะไปละ